หมายป่าสาหร่ายนะครับ เดี๋ยวหาปลาช่อนกันวันนี้ มันพอจะมีที่โล่งๆอยู่นะครับ จะใช้เป็น King Frog Original ครับ หยอดดู โดน โดน โดนครับ โดนครับ หยอดในปล่องเรียบร้อย King Frog Original ครับผม ใสสวยด้วย มันจะมีเป็นปล่องเป็นช่องอยู่นะครับ ใช้ตีเหยื่อเข้าไปให้แม่นๆหน่อย นี่ครับ King Frog Original ครับ กับปลาช่อนไซส์สวยๆแบบนี้ กัดดีมากๆนะ ฝากผลงานด้วยครับ ถึงจะเก่าแต่ใช้งานได้ผลดีมากครับ ถ่ายรูปครับผม สุดยอด